หนึ่งสองสาม
โอ้ ขอบคุณค่ะ ไม่แย่นะหนึ่งสองสาม
Hello ชิลลี่ ตอนนี้เรามาอยู่ที่เมกาบางนาไม่ใช่ค่ะเมกะบางนา
เมกาหรือว่าเมกะ
เมกะ
เมกาบางนาเรามาที่
เรามาที่ฮาเวอร์แลนด์
ว้าว
ตอนนี้น้องชิวแอบเจอหนูยิ้มหนูแย้มแล้ว
เหรอคะอยู่ตรงไหนคะอยู่ตรงไหน
ตรงนี้
น้องชิว ตามไปแล้วค่ะตามยิ้มแย้มไปแล้ว โอ้โห ไหนไหนไหนยกพื้นยัง ยกพื้นยัง <laughs> ได้กี่นาที
ศูนย์นาทีหนึ่งนาทีหนึ่งนาที
ศูนย์นาที เหรอคะ
ได้ตั้งหนึ่งนาที ไปบ้านหลังนี้
ว้าว
เป็นบ้านเก่าของยายเกมมี่
บ้านคุณยายแกมมี่เหรอคะ อะไรอ่ะ
ให้มุดเข้าไปในนี้เปล่า
อุ้ยทำไมมันมืดอย่างนี้
ฮัลโหลทุกคน ฉันเป็นคุณยายแกมี่ที่อยู่บ้านหลังนี้
น่ากลัวมา
เย้
ก ชี้แล้วมันขึ้นไปมันลงมายังไง
นี่ไงทางออก
อ่ะไป อ้าวอ้าว ชีต้องนั่งโดนัทลงไปใช่ไหมคะ
ทางขึ้นมันเสียวมาก
เหรอคะ
นั่นไงเห็นไหม
อ้าว ชิวสู้ๆ
ไปแล้วนะ
นาวาจะนั่งคนเดียว ว้าว
กลัวไหม ไม่หลีกเลยนะ ไม่หลีกละจะเล่นอย่างอื่นแล้ว ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้วเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย มีหลุดอ่ะ มีหลุดอ่ะ และ เราจะต้องตัดสินกันเพราะว่าเรามีฟรีพาสไปเยอะใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น ถ้าพร้อมแล้วไป
หนูจะปีนอุโมงค์ไปถึงให้ไปถึงนู่น
ว้าว ชิวจะปีนขึ้นไปเหรอคะ
หนู
ไป
ดีเลย
โอ้ มันต้องปีนขึ้นไปสูงขนาดนี้เลยเหรอคะ โอ้
จะถึงแล้ว
โอ้
ต้องมีคนที่ถึงแล้วค่ะ
ว้าว
มีทางเดียวที่เราจะลงไปได้คือตรงนี้
ใช่
เออเสียวอ่ะ
โอ้ ชิวดู โอ้ เราขึ้นมาสูงแบบนี้เลย
เออจะเป็น
<laughs> สูงมากเลย
มากเลยถ้าลงไปนะเสียวมากเลยดูสิคะ
ค่ะ โอ้ สไลเดอร์ลงไป ปาปาน้องชิวจะสไลเดอร์ใช่ไหมคะ
ขึ้นมาปุ๊บหนูขาหนูสั่นเลย
โอ้ อะไรนะคะ
ขึ้นมาปุ๊บหนูขาสั่นเลย
ขาสั่นเลย <laughs>
หนึ่งสองสาม
โอ้
ไหลลงมา
ชิว
เมื่อกี้
เมื่อชิว
เมื่อกี้หนูไหลลงมาใช่ไหมมันเด้งเด้งเด้ง ไหลลงไป
เหรอ
น้ำตาไหลเลยอ่ะ
จริงเปล่าเจ็บไหม
เดี๋ยวถ้าแม่ไปเล่นนะแม่กรีดอ่ะ
เสียว เหรอ ว้าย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 
เดี๋ยวน้องชิวนะคะจะสไลเดอร์ลงไปหนู เฮ้ยทำไมมันไปไม่ได้
เฮ้ยมันมีอยู่แค่นี้ชิว
เอาเหรอคะ
ชิวเป็นคนต ลกนะคะเนี่ย ชิวเป็นคนตลกนะคะ
ครับ
<laughs> อันนี้เบาๆใช่ไหมลูก
นึกว่ามันจะมันจะลึกอะไรเงี้ยไง
<laughs>
นี่ เราไม่ได้เปิดได้
อุ๊ย ว้าว
หนูขี่วัวน้องชิวขี่แต่ สตรอเบอรี่อยู่ค่ะ
ว้าว
ข้าแกไม่กล้าเข้ามา อันนี้คือแตงโมค่ะแล้วนี่คือผลไม้เอ้านี่คือแย้ม หนูเหยียบลังได้ด้วย
ว้าว
นี่มาสนามรบเหรอเนี่ย
ปิว ชิว อันนี้ ปีใหม่ ปีใหม่ นี่เราเจอน้องปีใหม่กับแม่แอฟทักษอรด้วยนะคะ อ่าเข้าไปเลย โอเคเอากล้องนะหนึ่งสองสามยิ้ม ตอนนี้แย่นะหนึ่งสองสาม กดไลค์กดไลค์กดไลค์